สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์นะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้ครัวนิชานันท์นะคะ ขยับกล้องหน่อยนะคะขยับขอบอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะจะได้เห็นชัดๆค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะละกอนะคะ น้ำมะละกอปั่นค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ฝนจะตกแล้วนะคะ บ้านเรามืดแล้วค่ะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้วันพฤหัสสีส้มนะคะ เป็นยังไงคะ ดีไหมคะ สนใจเสื้อไหมคะ สนใจนะคะ โฆษณาช่องก่อน เข้าไปดูได้นะคะ ช่องเย็บด้วยมือนะคะ เย็บด้วยมือค่ะ ทั้งชุดค่ะ <laughs> ไปดูได้นะคะละค่ะ มาเข้าเรื่อง วันนี้จะทำน้ำมะละกอนะคะ อันดับแรกก็จะ แนะนำ เอามะละกอก่อนนะคะ มะละกอนะคะ มะละกอนี่มันก็มีหลายพันธุ์นะคะ คุณผู้ชม มีพันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์แขกดำนะคะ แล้วก็อีกมากมาย คุณผู้ชมลองไปค้นหาดูนะคะว่าพันธุ์อะไรดีที่สุดและท่านชอบพันธุ์อะไร แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง จากนั้นพอเราได้มะละกอแล้วนะคะ วันนี้เราใช้พันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ เราก็จะนำมาปอกนะคะ ให้สะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดี แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นะคะ เพื่อที่จะได้ลงไปปั่นนะคะ ง่ายขึ้น มะละกอนี้จะปั่นง่ายนะคะ คุณผู้ชม นะคะ เพราะเนื้อจะนิ่ม วันนี้เราเอามะละกอสักประมาณ200 กรัมแล้วกันนะคะ ปอกแล้วนี่นะคะ ประมาณ200 กรัม นะคะ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำค่ะ น้ำนี่ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ สัก1ถ้วยนะคะ เอา1ถ้วยก่อน มะละกอนี้เราจะปั่นให้เหลวหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อสะดวกต่อการกินนะคะ สัก1ถ้วยครึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอแล้วเดี๋ยวเราจะดูอาการก่อนค่ะนะคะ ต้องปั่นให้เหลวนิดนึงถึงจะอร่อยนะคะ จะปั่นมะละกอก่อนนะคะ ละค่ะ เดี๋ยวดูอาการ เปิดไฟนะคะ ไฟยังไม่มาค่ะ มะละกอนี้เราไม่ต้องปั่นนานนะคะ เพราะเนื้อมะละกอก็จะนิ่มอยู่แล้ว อีกสักนิดนะคะ ปั่นแล้วหยุดสักนิด จะดูอาการว่า ประมาณแค่นี้พอหรือไม่นะคะ พอกับการที่เราจะดื่มไหม นะคะท่านชอบข้นก็ไม่ต้องใส่เติมน้ำเยอะเอาน้ำสัก2ถ้วยแล้วกันนะคะ โดยประมาณนะคะอันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจนะคะ หมายความว่าถ้าท่านชอบเหลวท่านก็เติมน้ำได้แต่เราจะให้สูตรไว้ว่าประมาณ2ถ้วย เอาเป็นว่ามะละกอ200 กรัมเนี่ยใช้ประมาณน้ำ2ถ้วยน้ำนี้ต้องเป็นน้ำต้มสุกจากนั้นเราก็จะนำเทคนิคการทำคือนำมะละกอเนี่ยไปแช่เย็นก่อนนะคะน้ำก็ไปแช่เย็นท่านอาจจะใช้น้ำใบเตยก็ได้นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะ จากนั้นถึงจะเอานำมาปั่นนะคะพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เอาออกก่อนนะคะพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ย คือเทคนิคการทำเนี่ยมะละกอเนี่ยเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมาปั่นด้วยน้ำเย็นมันก็จะเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะทำให้เวลาเรากินแล้วมันจะรู้สึกสดชื่น จากนั้นนะคะเราก็นำมะละกอที่ปั่นแล้วเนี่ยนะคะมาใส่ถ้วยค่ะใส่แก้วนะคะ โดยประมาณนะคะ200 กรัมนี้ก็จะได้สัก2ถ้วยนะคะโดยประมาณ2ถ้วยนะคะ จากนั้น ในตัวของมะละกอเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ในตัวของมะละกอเนี่ยเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วใช่ไหมหวานโดยธรรมชาติแต่ว่าความต้องการ เอาอุปกรณ์หน่อยนะคะความต้องการของท่านเนี่ยนะอาจจะไม่ชอบ อาจจะว่ารสมันจืดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะ เติมสิ่งที่ปรารถนาคือน้ำเชื่อมหรือน้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะคะแก้วนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ชิมนิดนึงว่ารสธรรมชาติของ มะละกอที่ปั่นแล้วเป็นอย่างไร ก็อร่อยแบบธรรมชาตินะคะ ตอนนี้น้ำที่เติมไปเนี่ยเมื่อกี้เราเติมน้ำเปล่าใช่ไหมคะลดความหวานของมะละกอก็จะลดลงไปแต่ก็ช่วยให้คนที่ไม่ชอบหวานกินได้ดูนะคะแก้วนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลแต่เราจะเพิ่มรสชาติโดยการใส่เกลือเล็กน้อยอันนี้เป็นดอกเกลือนะคะใส่ลงไปค่ะ ให้เขาเกิดความอะไรคะเกลือลงไปก็จะเกิดความเข้มข้นนะคะ ส่วนอันนี้เราจะกินแบบคนที่หวานชอบหวานแล่มๆสักนิดหนึ่งนะคะเราจะเติมน้ำตาลน้ำเชื่อมค่ะทำด้วยน้ำตาลทรายแดงประมาณ1ช้อนอันนี้ก็สุดแต่ใจปรารถนาเหมือนกันท่านชอบหวานจัดท่านก็เติมได้มากนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือเช่นเดียวกันเพื่อให้ไปตัดกับหวานเล็กน้อยนะคะมันก็จะทำให้มะละกอของเราทำไมคะ มะละกอของเราก็จะมีรสเข้มข้นขึ้น ทำให้รสชาติดี นะคะละค่ะ ตอนนี้เราเติมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะชิมค่ะ ชิมตามใจปรารถนาได้เลยนะคะ สูตรที่เราให้ไว้นี่ก็เป็นหลักการกว้างๆนะคะ คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็ ตามใจปรารถนานะคะ ชิมด้วยกันนะคะ อันนี้ช้อนมันเล็กไป แต่เราว่าไม่ค่อยหวาน แต่ก็อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ น้ำตาลนี้ท่านอาจจะเยอะมากกว่านี้ก็ได้หรือน้ำเชื่อมนะคะ แต่อร่อยค่ะ เวลากลืนเข้าไปนะคะ คุณผู้ชม เวลาเราช้อนมาตักเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้กลิ่นอะไรคะ กลิ่นมะละกอใช่ไหมคะ เดี๋ยวชิมแก้วนี้บ้าง สำหรับคนที่ชอบหวานแล่มๆ คนที่ชอบหวานธรรมชาติก็เป็นแก้วนี้ ส่วนคนที่ชอบหวานแล่มๆก็เป็นแก้วนี้ เห็นไหมคะ สีจะแตกต่างกันนะคะ ตอนนี้การกินเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม เราจะให้แนวคิดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมลองชิมนะคะ การกินมะละกอที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นชิ้นๆ เอามาโชว์ก่อนเพื่อให้การอธิบายมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย นะคะ เวลาเรากินเราก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เคี้ยวลงไป ในปากของเรา แล้วก็กลืนลงไป กับการกินมะละกอที่ปั่นกับยังไม่ปั่นเนี่ย มันก็จะให้รสชาติที่แตกต่างกันนะคะ คุณผู้ชมลองกินดูนะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกมาเล่าสู่กันฟังว่าความแตกต่าง ระหว่างมะละกอชิ้นกับมะละกอปั่นเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้ ถ้าเราจะพูดถึงประโยชน์ ของการกินเป็นชิ้น ประโยชน์ของการกินเป็นปั่นอย่างเงี้ย มันก็ให้ความแตกต่าง ประโยชน์ความแตกต่างกันมากนะคะ คุณผู้ชม อย่างนี้จะแทรกซึม จะซึมซับลงไปในร่างกายได้รวดเร็ว แต่อย่างนี้มันจะต้องไปย่อยก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ลองสังเกตนะคะ สังเกตจากการกินค่ะ โดยใช้ความรู้สึกของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ว่าประโยชน์จากการกินชิ้นกับกินปั่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เอาละค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งหมดนะคะ ทั้งชิ้นและปั่น นะคะ บางคนอาจจะแย้งว่าการปั่นไม่ได้ไปผ่านความร้อน คุณภาพของมะละกอก็จะได้ 100% แต่ว่าการปั่นเนี่ยไปผ่านความร้อนก็อาจจะหายไปบ้าง เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้ เวลาเรากินเนี่ยมะละกอมันให้ประโยชน์อะไรต่อร่างกาย นะคะหนึ่งเป็นยาระบายทำให้ท้องสบาย มีวิตามินนะคะ มีวิตามินซีวิตามินอะไรล่ะ วิตามิน A วิตามิน A ทำอะไรคะ หน้านี้ต้องกินวิตามินซีเยอะเพราะมีฝนนะคะ วิตามิน A บำรุงสายตาและบำรุงเส้นผมทำให้ผมเราทำไมคะ ดกดำนะคะ ถอดแว่นนิดนะคะ เพื่อส่องกล้อง โอเคค่ะ ไฟสว่างดีนะคะ อ่ะ ตอนนี้วิตามิน A บำรุงสายตานะคะ แล้วก็บำรุงเส้นผมทำให้ผมดกดำ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายอย่าง ส่วนวิตามินซีนั้นก็ทำไมคะ ช่วยในการไล่หวัดนะคะ แล้วก็จะมีวิตามินเขาเรียกว่า B1 B2 B3 ท่านผู้ชมลองไปค้นหานะคะ B1 ให้อะไร B2 ให้อะไร B3 ให้อะไรนะคะ จากนั้นก็จะมีพวกแร่ธาตุนะคะ ก็มีแคลเซียมฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสโซเดียมด้วยค่ะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีโปรตีนด้วยนะคะ มันก็มีครบอ่ะ ในมะละกอ 100 กรัมเนี่ยมันจะให้คุณค่าหลายอย่างนะคะ คุณผู้ชมลงไปค้นหานะคะ ค้นหาเสร็จแล้วเวลากินเนี่ยเราก็ระลึกถึงว่า เรากินมะละกอเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร สมมุติว่าเราเอามะละกอเข้าปากเนี่ย1ช้อนเนี่ยนะคะ ดู1ช้อนก่อนนะคะ อันนี้มะละกอเราแช่เย็นเวลาปั่นมาก็จะเย็นนะคะ เราก็ระลึกว่าในหนึ่งแก้วที่เรากินเนี่ยมันจะให้ประโยชน์อะไรหนึ่งให้วิตามิน A วิตามิน C นะคะ แร่ธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสมีมากมายนะคะบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นยาระบายค่ะ <laughs> กินแล้วสบายท้องนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ การทำมะละกอปั่นนะแล้วก็บอกที่มาของมะละกอนะคะ แล้วก็ วิธีการปั่น นะคะ หลักในการปั่น แล้วก็วิธีการปรุงนะคะ ว่าท่านต้องการปรุงแบบไหน นะสำหรับวันนี้ถ้าท่านชอบเย็นมากท่านก็เอาน้ำแข็งใส่ไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะเพิ่มความเย็น แต่สำหรับคนที่ชอบเย็นเยือกก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ นะคะ ตามใจปรารถนานะคะ อย่าลืมนะคะ ขณะนี้ช่องของเรานะคะ ได้เปิดรับสมาชิกนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ มาเรียนรู้การทำขนมนะคะ การทำ <coughs> ขนมหายาก การทำขนมพัฒนานะคะ มาเรียนรู้สำหรับผู้ที่เป็นมืออาชีพนะคะ จะไปทำธุรกิจการค้าขายขนม หรือว่าต้องการทำ ไว้รับประทานเองก็ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ขณะนี้เรา มีแฟนคลับของเราเนี่ยใน 25 ประเทศแล้วนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกามีสมาชิกมากที่สุดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นประเทศทางแถบเอเชียและก็ยุโรปนะคะ สำหรับประเทศไทยก็มีมากหน่อยนะคะ การดูเยอะขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะช่วยกันเผยแพร่ความรู้นะคะ จะได้เป็นวิทยาทานนะคะ ให้ความรู้ในการทำอาหาร ให้ความรู้ในการให้เห็นคุณค่าของการทำอาหารเอง มันมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วย ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ค่ะ มะละกอปั่นนะคะ โชว์ใกล้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ